ขอบคุณหลายๆที่นางพยาบาลเพิ่นก็ช่วยเหลือดีอยู่อสมพวกอสมก็ช่วยเหลือดูแลกันดีขอบคุณหลายๆเพิ่นให้กำลังใจพวกหมอพวกแพทย์พวกนางพยาบาลอนามัยคือกัน จ้าดูแลดีจ้า
ขอบคุณทีมแพทย์และพยาบาล เจ้าหน้าที่สาธารณสุข ที่ช่วยรักษาคนไทยทั่วประเทศ ทุกจังหวัดนะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะสู้ๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณนะครับเป็นกำลังใจให้บุคลากรทั้งหมอ แล้วก็พยาบาลตลอดจนอสมและก็ผู้นำท้องที่ท้องถิ่นของจังหวัดยโสธรทุกๆคนนะครับจนให้ชาวจังหวัดยโสธรเราปลอดจากเชื้อไวรัสโควิด -19 ครับขอบคุณครับ
หนูขอขอบคุณคุณหมอและพยาบาลทุกท่านที่ช่วยรักษาโควิด-19 ขอบคุณค่ะ